สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT CHANNEL ครับ คลิปนี้ก็มีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์ในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับที่เราได้จากแชท Line นะครับส่งไปให้เพื่อนในแชท Messenger กันนะครับ ก็จะเป็นการแชร์ข้ามแอปพลิเคชันกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นเข้ามาในส่วนของแชทที่เราจะต้องการ มีคลิปวิดีโอที่เราจะต้องการแชร์กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของปุ่มเครื่องหมายแชร์นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่มี Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สังเกตในส่วนของแถบเมนูด้านล่างนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูนะครับที่เขียนว่าแชร์ไปยังแอปอื่น ตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เราทำการเลือกแอปพลิเคชัน Chat Messenger นะครับที่เราจะต้องการแชร์ไปได้เลยนะครับ หรือถ้าใครยังไม่เจอนะครับ ก็สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหรือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อที่จะหาในส่วนของแอปพลิเคชันได้นะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Chat Messenger ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าส่ง ที่อยู่ด้านหลังกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่งกันแล้วนะครับ ในส่วนของ ระบบนะครับ ก็จะ มีการแจ้งเตือนนะครับว่า เราได้ทำการส่งให้เพื่อนแล้วนะครับ ก็ลองสังเกตกันดูนะครับ หลังจากที่ระบบในส่วนของระบบนะครับ ได้ทำการแชร์คลิปไปให้เพื่อนใน Messenger ในแชท Messenger กันเสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ตรวจสอบกันนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของแชท Messenger กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของแชท Messenger ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ ก็จะมีส่วนของคลิปวิดีโอนะครับ ที่เราได้ทำการแชร์มาจากแอปพลิเคชัน Line นะครับ ก็ได้ถูกส่งไปให้เพื่อนที่แชท Messenger เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปไปเลยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ และสวัสดีทุกท่านนะครับ